สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้จอย แม่ย่าและเพื่อนแม่ย่ากำลังขับรถไปที่ร้านขายเครื่องทำความร้อน หรือเตาผิงนั่นแหละเพื่อนๆนะ จะไปดูจ้ะแม่ย่าเขาจะสั่งเตาผิงมาติดตั้งใหม่จ้ะทุกคน
นี่ ย่ามา มาดู ไฟอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน นะไปตามย่าไป เพื่อนย่าเขาก็ขับรถเก่งมากเลย อายุแก่กว่าย่าอยู่
เตาผิงแบบนี้จ้ะที่คุณย่าเขากำลังมองหาอยู่เพื่อนๆ คุณย่าเขาก็เลือกจ้ะตอนนี้กำลังเลือกว่าอันไหนที่จะถูกใจเขา แล้วมันก็จะมีไอ้ตรงที่บอร์ดอ่ะเพื่อนๆนะที่ตั้งที่ตั้ง อยู่ที่ว่าเขาเรียกอะไรจอยก็เรียกไม่ถูกนะคล้ายๆเป็นไม้เป็นปูนที่ว่าตั้งกรอบอะจ้ะเขาเรียกกรอบนั่นแหละกรอบกรอบ fiber plate อะเพื่อนๆนะ เขาเรียกว่ากรอบนั่นแหละเพื่อนๆกรอบไอ้ fiber plate เนาะเนี่ยจ้ะเขาจะเป็นอย่างนี้ มันเป็นพวกไฟฟ้า electric อะไรประมาณนี้เพื่อนๆพวกแก๊สพวกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน
มีแต่สวยๆทุกคนราคานู่นนะ นู่นนะราคาแพงมาก นี่สวย อันนี้สวยดีนะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ดูสิ โอ้อันนี้สวยดิ อันนี้อันใหญ่ทุกคน ดู
Yeah, yeah. If it was like an old cottage
อืมอันนี้สวย อืมอันเนี้ยเหมือนจริง อืม อืม มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้นี่ มีหมักหมักฮอส You like that one?
Yeah.
Look nice. Yeah, not too big.
It's nice, isn't it?
Yeah, it's a good size.
It's a good size.
Yeah, good size. มันน่าสวยนะทุกคน
If you could have one that's that size.
ย่ามาดูหาดูนะ ย่าชอบอันนี้จ้ะ อย่างเงี้ย Yeah, and you they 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 have that for you also that.
Yeah.
Okay. Oh, look nice.
Rustic texture.
ย่าชอบนี่ เพื่อนเพื่อนย่าแกอายุ เจ็ดสิบเก้าปีเพื่อนๆนะ เขาอายุเยอะกว่าย่าอยู่
Including the fire.
What I need, because
ดูสิสวย อันนั้นก็สวย อันนี้ก็สวยเนี่ย อันนี้ก็สวย
Yeah,
นี่อันนี้ อันนี้แบบ สวยดิ แต่ย่าจะเอาอันนี้สวย
No,
I think it's going to have to be that one.
Is because I'm safe that
อืม
Yeah.
So what we would do is uh, stove out, out, probably the
สวยนะ
as well. And light the chimney. Light the chimney, new cow, uh, adapter pipe,
อันนี้สิบแปดปอนด์ทุกคน สวยดิ
Yeah, yeah, yeah. So obviously we just need to position the stove as well.
คุณย่าท่านก็ได้เลือกอันที่ท่านต้องการ ตอนนี้ท่านกับเพื่อนก็ขับรถมาส่งจอยที่บ้านจ้ะทุกคน เดี๋ยวถึงบ้านท่านก็จะกลับเลยจ้ะ ย่าก็มาส่งแล้วจ้ะ แล้วทีนี้แกรีบกลับไปนี่เพื่อนๆไปหาเอ่อดื่มกาแฟแล้วนัดกับเพื่อนอีกคนนึงไว้จ้ะ จอยก็เลยแบบว่า ลงจากรถแล้วก็เดินนี่แหละ เข้าบ้านนี่แหละเพื่อนๆ เพราะว่าเนาะ เพื่อนย่ามาอย่างเงี้ยเขาเขาจะออกไปทานข้าวกันด้วยจะนัดเพื่อนไว้นะ พี่แอนดี้ก็นู่นแหละ หนึ่งทุ่มสองทุ่มอ่ะก็จะถึงบ้าน ประมาณนี้แหละจ้ะทุกคนเดี๋ยวจอยก็เข้าบ้านเข้าช่องแล้วทีนี้ ก็ประมาณนี้จะถ่ายให้ดูเนาะไปดูไอ้นี่กับย่าด้วย ไปดู ไอ้เขาเรียกอะไร fireplace เพื่อนๆสำหรับไอ้เนี่ยสำหรับทำให้ให้บ้านอุ่นนะจ๊ะทุกคนนะ แกก็ไปซื้อนะไปจองไปซื้อนั่นแหละจ้ะทุกคน โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ bye.